ขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผม นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไต นะครับเสียโอปอนะครับผมครับวันนี้เราอยู่กับปู่เทียนหัวโลงนะครับผม นี่นะครับปู่ วันนี้ปู่เรียกพบด่วนนะครับ FC ครับอันนี้คือ
หม้องอยู่เพิ่นบ่นี่
ปู่อยู่อย่างนี้เนาะปู่มานอน
พ่อเพิ่นสิสร้างศาลาเนาะโอปอเนาะ
ท่านอยากสร้างศาลานะ FC นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาหาปู่นะครับผมปู่บอกว่าผีเดินออกจากศาลมาบอกปู่ว่าอย่างนั้นนะ เอาจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC เนาะครับผมไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ
เอาแม่นเบ้าบ่นี่
โอ้ย
ปู่คือพาเขามา
ครับ
หมูขี้ยามันลักเอา กระดูกไปเบิดเลยบ่เห็นกระดูก
ว่า <laughs> เดินออกไปนะครับปู่
เออนี่แล้วย่างออกไปได้นี่นะ
เดินออกจากตรงนี้เลยเหรอครับ
เออย่างไปลอกบดนี่
โอ้
ไปบอกเลขบ่ค่ะ
บ่ได้บอกไหม ย่างไปแล้วน้ำบุ่มซุ่มบุ่มซุ่มไปเนาะ
ครับ
โอ้พระตัวพระองค์นี่ตัว
ปู่ก็กำลังทำพิธีนะครับ
เขียนเป็นตัวแล้วก็หยุดเด้อ เขียนเป็นตัวงามๆได้เขียนมั่ว ด่าเอาเด้ เฮ็ดเลขมงคลเฮ็ดลุยลูกให้หลานตีออกง่ายๆเขียนเป็นตัวเป็นตนโลด มันจั่งสิได้เป็นเลขมงคลให้ลูกให้หลานใส่ปีใหม่ เขียนงามๆ
อืมงามค่ะอืม
หยุดแล้ว หยุดเขียน เอา
เป็นตัวไหนครับปู่ตัวแรก
ตัวใดวะ
คือเลขเก้านี่ปู่
0609ติฮึ
จ้า
ที่เก้านี่เนาะ960ติฮึ
960
ตัวเดียวกันกับปู่
เนาะ
อืม
960บ่ฮึ
อืม
960
ตัวแรกใช่ไหมปู่
ศูนย์เขียนเราเขียนรุ่นเลย เราเขียนศูนย์กลมพอดี
ครับ อืม
960บ่
960
คืออยู่คือ0906
ตัวนี้ก็เป็นเก้าได้ไหมเนาะ
ครับ
เก้าตัวนี้ก็หกก็ได้เก้าก็ได้0609 906
906
สามตัว906 960 60 60 90
อืม
690
ครับ เทียนเล่มนี้เพิ่งเอาเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับปู่
เที่ยแรก เที่ยแรกได้
อ๋อ
เขียนให้เลย
ครับ
มื้อนี้ก็มาขอเที่ยแรก
ครับ
960
960ใช่ไหมปู่ อืม
960นะ
ครับ
ตัว โอ้ตัวเดียวกันกับอันปู่ฝัน
ครับ
แม่นอีหลี ผีอมหัวเนาะ
960 อืม แล้วสองตัวขอไหมครับปู่หรือว่าขอแค่สาม
ศูนย์หกศูนย์
เนี่ยสองตัวก็60เนี่ย90 60ขอสามตัวเนี่ยมันตีได้สามตัวเลย
โอ้ ครับ
6กับ9ตัวเดียวกันเลย
อืม
หัวขึ้นหัวลง
ครับ
แต่ว่ามันบางหนึ่งมันแล่นมาสิมันเป็นเก่านี่ตัวนี้หางเก่า
ครับ
หางตัวนี้หางยาวตัว
960ใช่ไหมครับปู่
960
เนาะวันนี้ลมแรงเนาะปู่เนาะ
นี่หัวหางเก่า
ครับ
เก้าอันนี้6 60 960
960
นี่ถ่ายรูปมาต้น
อืม
แม่นอยู่เด้อแม่นอยู่เด้อบัดนี้เพิ่นให้จังซี่เขียนไว้ตัวแหมลมแรงก็บ่ดับ
ครับ ว่าลมแรงนะปู่
ลมแรงก็บ่ดับ
ครับ
น้ำตาเทียนแล่นหมุนลุยๆอยู่
คือเทียนอันนี้คือเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกหม้องนี้ก็มาขอเทียนแรกก็ได้
อืม ปกติไปขอที่อื่นใช่ไหมครับปู่
มื้ออื่นอยู่ในวัดนี่ว่ามันย่างอ้อมน่ะตะคมไปหาขอเบิดซุหม้อง <laughs> เอ้ย
อื ม ครับ
ถ่ายรูปเอา
โอ้ที่ปู่ตีเป็นคือ960เหรอครับ
960
อันนี้นะครับผม ได้มาแล้วนะครับ ตีเป็น960นะ FC นะ หรือ FC ตีเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ 960
960นะ960นะ
อืม
น้ำตาเทียนแล่นอ้อมอย่างนี้สองสัตว์มันมา
นี่นะครับ ปู่ตีเป็น960นะปู่เนาะ นี่ปู่ตีเป็น 960
ผีอมหัวมันก็สิหัวหก ผีอมมันก็สิศูนย์เนาะ
อืม
พระบ่8 8 9ขึ้นใส่ปีใหม่แล้ว6 9แล้ว
ครับ
ค่ะ
เอามันสิบ่ออกพ.ศ. ซะว่าซั่น
น้ำตาเทียนตรงกันอีก
เออ
มันสิบ่ออกพ.ศ. ซะว่าซั่น069ไหม
เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
นี่ละได้เห็นเพิ่นไปหาอยู่เที่ยหนึ่งอยู่นี่ หลวงปู่ศรีวลีนี่น่ะไปหา
ครับ
ไปเว้าโยมไม่ออกฟังอยู่เด้
ตรงกับความ
หัวหาหัวหกตัว
ตรงกับความฝันปู่เลยใช่ไหมครับ อืม นี่นะครับ เทียนหัวโลงนะ FC นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ปู่พาทำพิธี
069
เอากลางวันแสกๆเลยนะปู่เนาะ
690 069นี่ล่ะ